ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะในไม่ครับนี่ค่ะ ก็โอเคนะ เวลาเล่นเรา จะเล่นโดยสงบสุข อ๋อตัวนี้ก็ได้อะ ช่างมันอุ้ย แมวอะ อืม ตอนนั้นมันก็หายไปแล้วมันนะ โอเค ไปเล่นกันเลยไม่ต่อกับการสร้างบ้านกันเลยนี่ค่ะไปเลย อุ้ย โอเค มากันแล้วเนี่ยค่ะ อือฮึ เดี๋ยวนะ ตรงนี้สอง ตรงนี้ก็ต้องสองเนี่ยค่ะ ว้าว เราสร้างบ้านไม่ค่อยเก่ง ไม่สวยด้วย ฮ่าฮ่า อะไร นะ สวยปะ ทีทีจะมาโอเวอร์ ทีทีจะมาโอเวอร์ ตกใจ เราก็สร้างบ้านอย่างนี้ไม่เหมือนพี่ขวัญเท่าไหร่ พี่ขวัญสร้างสวยกว่า นะจ๊ะ โอเค รับไฟหน่อยนึงนะ นะ ปักทำไมยังไม่ได้เปลี่ยนผนังเลย เรานี่เออเบอร์ จริง เราไม่เอาใหญ่มากเหมือนพี่ขวัญนะ พี่ขวัญเอาใหญ่มาก เฮ้ยเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนไม้กันเลย จิ๊บนี่
เฮ้ย
แม่เสียงโทรศัพท์ใคร
เอ๊ะ
เสียงโทรศัพท์ใครโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
โทรศัพท์ที่ไหนล่ะ
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ก็นี่ไง แต่น้ำแข็งมันมันโลน
คือ คือไม่ใช่เสียงกดอะโทรศัพท์กดของแม่ นะแม่โทรศัพท์กดกดของแม่ ว่าจะใจแค่ โอเคประมาณนี้ เปลี่ยนกำแพงเลยค่ะ โอ้ยมืดตึ๊ดตื้อ เปลี่ยนกำแพงมาเปลี่ยนกำแพง เรามีข่าวดีจะมาบอกทุกคน ว่า เราเนี่ยค่ะ วันนี้เป็นวันเด็กวันที่สิบสี่ สิบสี่สิบสี่มกรา แล้ว จับได้จักรยานเป็นไง สีฟ้านะคะสวยมากมากเลย เดี๋ยว อืม คลิปหน้าเราจะมาสอนทำเก้าอี้แล้วอีกคลิปต่อจาก สอนทำเก้าอี้เราจะมารีวิวจักรยานกันค่ะ โอเคนะคะ โอเค นี่ สวยมากๆเลยสำหรับจักรยานเราชอบสีฟ้าด้วย สำหรับใครนะคะชอบสีฟ้าก็มาแปะมือกันหน่อย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ <laughs> ตกใจใช่ไหมคะทุกคน เด็กไทยฝ่ายใจศึกษาอาชาติมั่งโครง ไง เปลี่ยนผนังก่อน เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ